ดีมากครับไม้ทำฟืนกลายมาเป็นไม้มูลค่าหลักล้านนี่ถือว่าสุดยอด
อ่า สมัยก่อนเนี่ย เมื่อเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ
เขาไถทิ้งเขาเผาทิ้งเขาทำลายทิ้ง
ฮะ อ๋อ
เพื่อจะปรับพื้นที่สร้างโรงงาน
ครับสามสิบปีที่แล้ว
ใช่ ก็คือคำว่าโชติช่วงชัชวาลน่ะ
อ๋อ อ๋อ
นะนั่นนะเขาปรับพื้นที่อีเทิร์นซีบอร์ด
อืม
โรงงานยังไม่พอโตโน่ยังมีกลุ่มรีสอร์ท
ขึ้นขึ้นมาอีกรอบๆอ่า
รอบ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  นิคมอุตสาหกรรมอีก
ครับ
นะกลุ่มรีสอร์ทที่เป็นที่เอกชนบนเกาะตนหาอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะที่เขาต้อง backfill ปรับพื้นที่เพื่อจะสร้างอาคาร
อ๋อ
ซึ่ง พี่ต๋องเคยพูดเสมอว่าเทียนทะเลเนี่ยเมื่อก่อนในอดีตเนี่ย ก่อนที่เราจะมาสร้างเป็นบอนไซแล้วเอาออกมาเผยแพร่กันเนี่ย
ครับ
ในอดีต มีค่าเพียงฟืนเพียงถ่าน
เพียงเพียงฟืน คือเขาเอาไปเผาฟืน
ไปเผาฟืนเผาถ่าน
เผาถ่าน อ๋อ
ดีสุดของเขาก็คือไม้สักกระเบือตำตำเคยอ่ะตำกะปิอ่ะ
อ๋อเอาไปทำสาก <chuckles> ครับ
ทำสาก นะหรือก็ไม้ตีปู
อืม
ไม้ตีปูตีอวนอ่ะ
ครับ
เวลา เขาอวนปูขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อ๋ออ๋อ
นะ
ครับ
แล้วมันติดเนี่ย มันติดเนี่ยเขาก็ไปเคาะตีแค่นั้น แล้ว ในอดีตไม่มีใครรู้จักครับเทียนทะเล
อืม
วงการบอนไซเรานี่แหละ ที่ทำให้
อ๋อ แล้ว ป๋าไปรู้ได้ยังไงว่าต้องเอาไปทำบอนไซ
โอ้มันมีหนังสือของญี่ปุ่น
ครับ
พูดไปเยอะ ไอไอไอ magazine
อ่า magazine
เล่ม ของญี่ปุ่น
ครับ
เล่มบางๆ
เออ
เขามาเขียนคำว่าเพมฟิส
เป็นพิษคือคือหมายถึง
เทียนทะเล
เทียนทะเลนี่แหละ
นั่นแหละจากจุดนั้นนั่นแหละเราก็ อ้าว ไอ้ต้นนี้นี่หว่า
อ๋อต้นที่เขากำลังจะเผาทิ้งนี่แหละ
เขาจะเผาทิ้งนี่แหละ ใช่ไหม จริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยคือเราเราเก็บมาก่อนแล้ว พอเราเล่น
อ๋อ
โพไซไกก่างตะกงตะโกโมกเมิกเราเล่นอยู่แล้วระยองอ่ะ
ครับ
พูดง่ายระยองก็เล่นสารพัดไม้
ระยองอ๋อเออเออ
และเราเนี่ยเก็บไม้พวกนี้ขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าแม่งชื่ออะไร
อ๋อ
ยังไม่รู้เลยว่ามันชื่ออะไรแต่ผิวพรรณน่ะมันดีเห็นไหม
เออผิวพรรณดี
ผิวพรรณมันเหมาะที่จะทำ
สวยมาก
ทำบอนไซ
ครับ
แล้วก็มาค่อยหาว่ามันคืออะไร
อืม
ซึ่งพอเราทำมันให้มันมีคุณค่ามีมูลค่ามากขึ้น ชื่อมันเพิ่งเกิด
อืม
เมื่อก่อนถามนักวิชาการอะไรนี่ต้นอะไร ไม่มีอยู่ในสารบบ
ไม่มีเลย
มีแต่ โกงกลาง
โกงกลางอ่า
ฝาดแดง
ไม้ป่าชายเลน
อ่าไม้ป่าชายเลนโกงกลางไม้ป่าชายเลนแล้วก็ยังมีแสมเสม็ด
อ่า อ่า
แต่ไอเทียนคำว่าเทียนทะเลน่ะเมื่อก่อนหาไม่เจอ
อ๋อยังไม่มีในสารระบบเลย
ไม่มี มันมาดังอยู่เมื่อ
อืม
ยี่สิบกว่าปี
อ๋อ
นี่เอง
เออ อ๋อ มันเป็นอย่างงี้นี่เอง
อ่า
นะครับ
คือถามใครเมื่อก่อนถามประหัตประหัตยังบอกไม่มีอ่ะไม่มีหรอกอาจารย์ไม่มีหรอกครับ
อืม อืม
ไม่มี
อ๋อ
ก็ยังสอนให้ประหัตขยายอาณาจักรไป
อืม
จากเพาะเพาะสิบต้นยี่สิบต้นร้อยต้น
อือ
เพาะทำหาอะไรเพาะมันเป็นร้อยๆเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆไปเลย
อ๋อดีมากเลยตอนนี้แก แกทำดี
ตอนนี้ความมุมานะของประหัตเนี่ย
ไร่อืม ครับ พี่ว่าครับ
ก็ทำให้ลูกเทียนทะเลเนี่ยแพร่หลายไปทั่วประเทศ
อ๋อ อือ ๆ ๆ เยอะมาก
แล้วก็กลุ่มสร้างบอนไซอย่างเราเนี่ย
ครับ
มีวัตถุดิบรองรับ
อืม อือ
ไม้ใหญ่เขาห้ามเราก็ไม่ไปยุ่ง
ครับ
เราก็ไปหันเล่นไม้เล็กทำธานุกิ
อา
ไปอะไรไป
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ที่บ้านเมืองอยากให้มีกฎมีเกณฑ์
ครับ
มีระเบียบแบบแผนบ้างเราก็ทำให้มันถูกฉะนั้นแล้วเราก็สนุกกันได้ต่อไป
อืม อ๋อ ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่เทียนทะเลฝากไว้ด้วย
ครับ
มันยังมีไม้อื่นอีกที่อยู่ในเขตของป่าไม้อุทยาน
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นตะโกโพไซไกลกลางนะถ้าคุณไปขุดในพื้นที่หลวง
ก็ผิดเหมือนกัน
อุทยานนะป่าไม้
อ๋อ
ผิดเหมือนกัน
อา เออ เออ
ผิดเหมือนกันหมดฉะนั้นแล้วอย่ามาเจาะจงว่าเทียนทะเลเป็นเป็นไม้ผิดกฎหมายไม่ใช่
โอเค อืม
ถ้าเทียนทะเลอยู่ในพื้นที่เอกชนก็ถูกกฎหมายตะโก
ครับ
อยู่ในพื้นที่เอกชนก็ถูกกฎหมายแต่ถ้าตะโกไปอยู่ในพื้นที่ของหลวง
ก็
คุณก็ผิดกฎหมาย
โอเคครับก็
โมกเมิกหาเหวอะไรทั้งหมด
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ที่เป็นต้น ไม้ โอเค
คือต้นไม้เนี่ยก็คือภาพรวมๆก็คืออย่าอย่าไปหาแสวงหาในพื้นที่อุทยาน
อืม
อ่าอ่าอะไรนะที่หลวง
ที่หลวง
นะ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปเอาของเขา
อืม ๆ
นะก็มาเอาในพื้นที่เอกชนแล้วก็ช่วยกันเนี่ยปลูกมันเพิ่มขยายมันเพิ่ม
ขยายอ๋อ ตอนนี้ก็เห็นกัน ปลูกกันหลายคนครับ
แล้วอย่ามาโนอย่ามาโนนะว่าทำลายป่า
ครับ
ไอ้คำว่าทำลายป่านี่ไม่ใช่เนี่ยเก็บมันมาเนี่ยมาสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อา
ตอนที่เขา backfill ปรับพื้นที่แต่นั่นคือเขาทำลาย
ครับ เออ
แต่ถ้าผมไม่เก็บกลับมาเนี่ยไม้ต้นนี้จะไม่มีชีวิตอยู่
อา จะไม่เป็นอย่างงี้
มันจะเป็นฟืนหรือมันจะเป็นไอ้ไอ้ไม้ในในหลุมไม่รู้
อ๋อ นี่ครับ นี่นะ ก็ story ดีมากครับ ไม้ทำฟืนกลายมาเป็นไม้มูลค่าหลักล้านนี่ถือว่าสุดยอด
อ่า
นะครับ
แล้วใครอย่ามาโนอย่ามาดราม่ากันว่าเป็นทำลายป่าไม่อนุรักษ์จะจะสูญพันธุ์ไปจากไม่ให้ลูกหลานดูอะไรดู
อืม
คิดใหม่
อืม
ตอนนี้นะครับวงการบอนไซเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของอนุรักษ์พัฒนาบอนไซเทียนทะเล
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย มีปลูกกันทุกปี
ปลูกทุกปี
มีปลูกทุกปี
ครับ
กิจกรรมที่เด่นชัดเลยเนี่ย ก็ของอาจารย์เอิร์ธ
อ่าครับ
ปลูกทุกปีประหัดปลูกทุก เกือบทุกเดือน
ครับครับ
มีนักศึกษาเข้าไปศึกษาดูงานปลูกกันทุกเดือน
อ่า ครับอ๋อเห็นเห็นเห็น
นะครับ
อาจารย์ไลฟ์สดดูบ่อย
แล้วอย่างของพี่ต๋องที่เมื่อกี้นี่ดูในสวน
ครับ
กิ่งตอนที่เป็นพันๆน่ะ เดี๋ยวก็เตรียมปลูก
อ๋อนี่ก็จะ
แล้วคำว่า ศูนย์พัน ไปจากเมืองไทยไม่มีเพราะว่าวงการบอนไซเดี๋ยวนี้
ไม่มี ไม่มี
โตทุกภาค
โตทุกภาคอ่ะ
แล้วรังไหนไม่มี เทียนทะเลเลี้ยงต้นเล็กๆนนน้อยๆเนี่ย
ครับ
เชย
<chuckles> เชย
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเทียนทะเลเดี๋ยวนี้เห็นไหมเมล็ด
ครับ
ขายกันเป็นซองซองละร้อยเพาะซองหนึ่งร้อยหนึ่งเพาะได้ยี่สิบสามสิบต้นก็ถือว่าขยายพันธุ์แล้ว
เออขายเป็นซองอ่ะ อืมอืมอืม
ซึ่งจากเดิมในอดีตไม่มีการขยายพันธุ์
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวนี้มีหมด
โอเค
เดี๋ยวนี้มีหมดไม่ต้องกลัวว่าจะสูญพันธุ์
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของดีๆไว้ให้ลูกหลานเล่น
อืม
ฝากไว้เลยครับ
โอเคครับนี่ครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับแล้วก็ทุกประเด็นที่ สังคมอยากรู้แล้วก็คนที่คอมเมนต์มาถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับเทียนทะเลกฎหมายเทียนทะเลนะครับก็เลี้ยงได้สบายใจนะครับก็นี่คือจาก กูรูผู้ที่มีเทียนทะเลครอบครองน่าจะเยอะที่สุดแล้วในเมืองไทยเพราะว่าตอนเป็นข่าวแรกๆนี้ก็เห็นนักข่าวโทรหาป๋าอยู่
ครับก็ให้คำตอบ
หลายช่องนะครับที่ให้ข้อมูล
ก็ก็ให้ตอบให้คำตอบเข้าไปทุกช่องนะฮะ
อืม ครับ
สามห้าเจ็ดเก้าอะไรเนี่ยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเทียนทะเลเราก็อธิบายไป
อ่า อธิบายไปครับ
ถามว่าเรา ดีใจไหมดีใจ
ครับ
ดีใจ เราจะได้มาก่อนนี้เราบอกว่าอย่าขุดอย่าขุดตรงนั้นไม่ดีอย่าไปพื้นที่เขาไม่ฟังเราแต่พอมีกฎหมายมาแล้วสุดยอด
อืม สุดยอดโอเคครับก็
นะฮะ
นี่ครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับข้อมูลนะครับก็ คลิปนี้ออกไปก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเล่นเทียนทะเลนะครับหรือใครอยาก ได้วัตถุดิบตั้งต้นนี่ก็มีที่นี่ก็มีนะครับ คือเตรียมไว้เป็นพันทั้งเพาะเมล็ดทั้งกิ่งตอนนะครับมีอะไรเป็นพันแล้วอนาคตก็จะไปขยายที่พนัสอีก
อืม ครับ
เยอะนะครับก็คือ สร้างจากวัตถุดิบที่นี่ทั้งนั้น
ครับจะเอากิ่งตอนที่เนี่ย ไปลงในพื้นที่สิบกว่าไร่
อืม
ที่นั่นอ่ะลงเป็นแปลงไว้
อ๋อ
เลี้ยงทิ้งๆกว้างๆอัดน้ำไว้ให้มันโตแล้วเดี๋ยวเราก็ดีดขึ้นมาทำบอนไซกัน
อ๋อ นี่ขึ้นมา อ๋อโอเคนี่ครับ
นะครับ ตอนนี้พี่ต๋องเนี่ยถือถือว่าเป็นช้าไปแล้ว
ช้า
ช้าแพ้ ตามตอนนี้ต้องกลายเป็นผู้ตามตามน้องๆที่เขาเอา เพาะเมล็ด
ออกไปลงดินอย่างนี้เหรอ
เขาไปลงก่อนเราแล้ว
อ๋อ
นะพูดไปหลายปีแต่พี่ต๋องทำเองได้นิดๆหน่อยๆแต่น้องๆมันเนี่ยมันถึงเวลามันทำลุยไปแล้ว
ครับ อ๋อครับโอเคดูแลไม้ในสวนนี่ก็
นะครับ ก็ลมจะจับละ
ก็ <laughs>